น้องครับช่วยผูกเชือกรองเท้าให้พี่หน่อยได้ไหมพอดีพี่เจ็บแขนผูกไม่ถนัดเลย
อ๋อได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูมีข่าวดีมาบอกนะคะแม่ หนูสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วนะคะ
ฮัลโหลอลิส ตอนนี้พ่อต้องผ่าตัดด่วนนะลูก
อ้าวเหรอคะแม่ ตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พ่อปลอดภัยแล้วลูกไม่ต้องเป็นห่วง แต่เงินที่แม่เตรียมไว้สำหรับจ่ายค่าเทอมหนู แม่เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อหมดแล้วนะลูก แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ไม่สามารถช่วยลูกได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ งั้นหนูไม่เรียนต่อแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะช่วยทำงานหาเงิน ส่งไปช่วยค่ารักษาพยาบาลพ่อด้วยนะคะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูสบายมาก ตอนนี้หนูทำงานพาร์ทไทม์ หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ และเดี๋ยวจะเก็บตังค์ส่งไปให้แม่ด้วยนะคะ
ขอบใจมากนะลูก
งั้นหนูขอตัวทำงานแล้วนะคะแม่ ฝากแม่ดูแลพ่อดีๆ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะแม่ คิดถึงพ่อกับแม่นะคะ
หิวอ่ะขอกินหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ได้ทานอะไรมาหลายวันแล้วครับ
ถ้างั้นเอาอาหารกลางวันหนูไปทานก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ อ้าว
น้องเป็นคนดีมีน้ำใจ พี่แชมป์ช่วยค่าเทอมนะครับขาดเหลืออะไรติดต่อพี่แชมป์ได้เลยที่เบอร์นี้
พี่คะพี่คะ ขอบคุณมากนะคะ
พี่แชมป์เป็นกำลังใจให้นะครับ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม